สื่อสารกับทางเขตพื้นที่สื่อสารกับสถานศึกษามาโดยตลอดโดยเฉพาะเรื่องของการที่ให้นักเรียนได้ค้นพบ ความสามารถของตัวเองนะครับเขตพื้นที่นะครับขอชื่นชมทางโรงเรียนสรรพวิทยาคม แล้วก็ต้องขอขอบคุณทางองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติหรืออพวช.นะครับที่วันนี้อนุเคราะห์ ให้เกียรติกับทาง โรงเรียนให้เกียรติกับทางเขตพื้นที่เกียรติกับทางจังหวัดตากเรานะครับมีโอกาสได้นำกิจกรรมดีๆทักษะแห่งอนาคตที่สำคัญที่เด็กเราที่จะต้องมีและจำเป็นจะต้องมีในตัวของทุกคนคือทักษะทางวิทยาศาสตร์นอกจากนั้นก็ต้องมีทักษะที่เป็นพื้นฐานและจะเป็นทักษะชีวิตทักษะอาชีพนี่ก็ต้องร่วมด้วยนะครับวันนี้เห็นว่าทางโรงเรียนสรรพวิทยาคมนอกจากร่วมกับทางอพวช.แล้วก็จัดกิจกรรมบูรณาการทั้ง8กลุ่มสาระบูรณาการกลุ่มกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนซึ่งเป็นกิจกรรมที่เสริมทั้งในหลักสูตรและก็นอกหลักสูตรตรงนี้นะครับเป็นการจัดกิจกรรมที่ทรงพลังมากเพราะว่าการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพและทรงประสิทธิภาพมากที่สุดก็คือการเรียนการสอนที่เกิดจากการลงมือปฏิบัติจริงการได้ทำจริงของผู้เรียนครับและเขาก็จะเกิดองค์ความรู้ตรงนี้ติดตัวของเขาไป
วิทยาคม น้ำนี้ยิ่งใหญ่ศูนย์รวมใจลูกหลานไทยพ้องเราไม่ทิ้งกันบ่มพาความดีมีความฝันสร้างสรรค์เยาวชน สู่สากนั้นเลี้ยงลือ สันพิทยาคม คือบ้านหลังที่สองความภาคภูมิใจ ที่เราครอบครอง จะจดจำตลอดไป สามพิทยาคม วิทยาคม น้ำนี้ยิ่งใหญ่ศูนย์รวมใจลูกหลานไทยพ้องเราไม่ทิ้งกันบ่มพาความดีมีความฝัน สร้างสรรค์เยาวชน สู่สากนั้นเลี้ยงลือ